สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ก็มารีวิวสเปคคอมพิวเตอร์ในงบ 28,890 บาทสำหรับตัวสเปคตัวเครื่องนี้ครับ ในงบ 28890 ครับนำทีมโดย CPU ครับ Intel Core i5 10400F นะครับ เป็นตัว 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ มาพร้อมกับ RAM ครับ 16 GB DDR4 Bus 3200 จาก X-Power นั่นเอง Mainboard H510M จาก Biostar ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ M.2 เป็น NVMe ครับ จาก Harrison ครับ Read Write ที่ 3,000 เมกความจุ 256 GB นั่นเอง การ์ดจอครับเป็น GeForce RTX 3070 Ti จาก XLR8 เป็นตัว 3 พัดลมตามนี้เลยนะครับแจ่มๆเลยนะ Power Supply Thermaltake TR2 750 วัตต์ 80 พัดไว้ แล้วก็เคสตัวนี้เป็นของแบรนด์น้องใหม่จาก G-Storm นะครับ แล้วก็เคสนี่หน้าเคสก็จะเป็นดีไซน์ตามนี้ด้านหน้า แล้วก็พัดลมหลัง 1 ตัว พัดลมหน้า 3 ตัว มาเกมแรกเดี๋ยวเรามาดูsetting เกมนี้กันนะครับ ก็คือ FiveM นั่นเองนะครับผม Graphic Quality ครับ ปรับเป็น Very High ทั้งหมดเลย Very High ที่ 4K เว้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้ 70 เฟรม 80 เฟรมนะ แรมกินไป 13 จิกนะครับ อุณหภูมิการ์ดจอ 69 เปอร์ อุณหภูมิ CPU 63 เปอร์ โอ้โห คนเป็นร้อยมั้งเนี่ยแม่งฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย 80 กว่าเฟรมเว้ยเข้ามาตรงนี้ไม่ได้น่าเกลียดครับ 4K ครับ 4K สุดทุกอย่างที่ Very High ครับนะ 70 กว่าเฟรมเนี่ยลองพิจารณาดูแล้วกัน นี่คือ FiveM ครับ เดี๋ยวเรามา test PUBG กันต่อดีกว่า PUBG ครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าครับ การตั้งค่าตรงนี้ครับ ปรับเป็น Full HD 1920คูณ1080 ครับ คุณภาพของกราฟิกโดยรวมนะครับ เราจะปรับเป็น Ultra ทั้งหมดก็คือสุดที่ Full HD นั่นแหละ ภาพ Ultra ตอนนี้ 130 กว่าเฟรมครับ 100 กว่าเฟรมครับ Ultra ครับ ระเบิดแม่งเต็ม max เต็มเหนียว 90 เฟรม 100 เฟรมเนี่ยอยู่ประมาณนี้ เอาเรื่องจัด ก็อยู่ประมาณ 100 เฟรม แรมกิน 8.6 จิก อุณหภูมิการ์ดจอ อุณหภูมิ CPU 60 องศา การ์ดจอใช้งาน 50 90 เปอร์ อยู่ประมาณนี้ CPU ก็ 40 กว่าเปอร์นะ สบายครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดู Dead Race 2 ต่อเลยครับ ภาพเป็น 2K นะ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน 70 เฟรมเว้ย ตอนเนี้ย 2K Ultra ภาพรวมเป็น Ultra นะ แรมกินไป 11 จิกครับ แล้วก็frame rate ที่ทำได้เนี่ยประมาณ 50-60 เฟรมประมาณนี้ ในเมืองเนี่ยดูเอาแล้วกัน ไอ้เหี้ยนี่หัวแตก สวัสดีครับลุง วิ่งหนีใน3 2 1เนี่ย 50 กว่าเฟรมเนี่ย ลองดู โอ้ย ตาย ประมาณนี้ 2K 50 60 เฟรม Hogwarts Legacy ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูsetting ก่อน ปรับเป็น Full Screen 1920คูณ1080 ปรับเป็น Ultra ทั้งหมดที่ Full HD เอาง่ายๆ วิ่งวิ่งในเมือง 40 กว่าเฟรม อันนี้แต่อย่าลืมนะว่ามันคือ Ultra ไปเดี๋ยวเราขี่ไม้กวาดดู อันนี้คือ Ultra นะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 70 กว่าเฟรมขี่ไม้กวาดเฮีย80 เฟรมว่ะ มันก็เอาอยู่นะ เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้ทุเรศทุลังอะไรเลยนะครับสำหรับ Hogwarts Legacy อ่ะโอเคประมาณนี้นี่คือ Hogwarts Legacy มา Forza Horizon Graphic Quality เนี่ย เป็น Extreme ค่า Ultra คือ Preset เป็น Extreme คุณภาพภาพรวมอะไรเงี้ยนะ แล้วประเด็นคือ Resolution เป็น 4K นะครับ CPU ใช้งาน 95%เอาง่ายๆว่า 100%นั่นแหละนะครับ ภาพคมจัดเลยครับ ตอนเกมมันเป็นตอนกลางวันเนี่ยแล้ว 60 กว่าเฟรมสำหรับการปรับ 4K เนี่ย บอกเลยว่าไม่ได้ทุเรศทุลังเลยนะ ภาพมันคือแบบ มันคือแบบ โอเค ประมาณนี้นี่คือ Forza Horizon 5 FIFA 23 ครับ มาดู setting กันครับ โอ้โห 2K ครับ 2560 คูณ 1440 ครับ ภาพ 2K ครับ Render Quality ปรับเป็น High ครับ เฮ้ย 2K 100 เฟรมว่ะ ปรับ High ที่ 2K ว่ะ ปั๊บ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 อ้าว โอ้โห นี่ประมาณนี้ อันนี้คือ FIFA 23 100 เฟรมครับเฮ้ย เกือบว่ะ อ้าว มึงทำออกเองนะ กูไม่เกี่ยวนะ ซัด 10 100 เฟรม 2K ปรับ High FIFA 23 ตามนี้ Valorant ครับจ่าเล้งนี่เขาดูเราแต่ต้นยันจบเลยนะจ่าไม่ไปเข้าเวรเหรอครับวันนี้ หรือจ่าทำทรงใส่ชุดทหารพรานนั่งปั่นบาคาร่าอยู่บ้าน setting ครับ ปรับ High ทั้งหมดครับได้เป็น Full HD ธรรมดาด้วย อยากเห็นเฟรมว่ะ200 กว่าว่ะ เอาเนี่ย200 กว่าเฟรมแม่งใครยิงกูวะ ว่าไงน้องชายพี่ แตก หมายถึงกูเนี่ยแตก เดี๋ยวมันก็เดินมาดูนะ ดูนะอ่ะเหี้ยไม่เดินว่ะ อ่ะโอเค จบ 28,890 บาท จบตามนี้ ฝากเครื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ถูกใจสเปคไหนอะไรยังไง ติดต่อสอบถามด้านใดคุยที่แอดมินได้เลย ยินดีให้บริการฝากไปด้วยครับสำหรับวันนี้จาก BOSS PC ครับผม